สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับออกัสแล้วนะครับวันนี้จะมาสอนแอปวาดรูปนะครับ แค่ให้เข้าไปใน Play Store พิมพ์ว่า แอปวาดรูปแอป วาดรูป เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เลื่อนทำเลื่อนเร็วนะครับ เดี๋ยวไม่เจอ หรือว่าแต่ผมไม่ มันไม่ใช่ว่าแอป ไม่ใช่หรอกมันเขียนคำว่าวาดรูป หาไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเลื่อนนานหน่อยนะครับ อาจจะเลื่อนนานหน่อยแล้วครับ ถ้ามันนานให้ทุกคนเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เขียนว่า M เขียนว่า W E นะครับ เขียน W E อย่างเดียวก็ได้ W E รอมันก่อน ว้าว หาไม่เจอ ไม่ต้องดูตรงนั้นน่ะ ดีอยู่ไหนเนี่ย อยู่ในคาบชื่อเกม ชื่อแอปมั้ง ไม่รู้เข้าไปในแอปไหนก็ได้นะ เดี๋ยวผมเขียนใต้ลิงก์ให้นะ เดี๋ยวผมบอกใต้ลิงก์ โอเคเขาเข้าไปแอปแล้ว ก็ แต่ไม่มีรูป Skibidi Toilet หรือ Cameraman นะครับ เพราะมันมีรูปแต่การ์ตูนอะ หรืออนิเมะหรือหนัง หรือก็ตาม ถ้าสมมุติถ้าเกิดคุณจะเลือกอันนี้ จะเลือกลูฟี่ ก็กดสีแดงครับว่าเริ่มเลย ไม่รู้อ่านไม่ออก กดคำสีแดงนะ
3D คุ้มในกล่องเดียว ดู Max ดู Go 3D Iron Active Plus ซื้อเลย
โอเค กดสีแดง แล้วก็กดไปที่ลูกศรสีแดงๆแล้วก็แบบ ทำตามแอปเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันมีสิ่งเท่าไหร่ก็ดูตรงนี้นะครับ มันมี32อัน แต่ตอนนี้มี20แล้ว ซึ่งผมก็เคยทำไปแล้วแต่สมุดมันขาด นะครับ โอเค บ๊ายบายดีครับ